มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สาวเจอเงิน ห้าหมื่น นำไปคืนเจ้าของ มอบซองขาวตอบแทนค่ะ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านางสาวธิตานันท์ เนติกุล อายุ สามสิบสอง ปี พนักงานสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ธนาคารกสิกรไทยสาขาสีลม ได้นำเงินสดจำนวน ห้าหมื่น บาท เข้าพบร้อยตำรวจเอกประเทืองพิทักษ์ รองสวสอบสวนสน.บางเสาธงนะคะ เพื่อขอลงบันทึกประจำวันกรณีเก็บเงินสดจำนวนดังกล่าวได้ และต่อมานะคะ รายการวิทยุคลื่นจสร้อยได้ประสานจนพบกับนายวิชยะพิมพาหุ อายุ สามสิบห้า ปีเจ้าของเงินค่ะ ทราบและได้นัดกันมาส่งมอบเงินคืน ต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ นางสาวธิตานันกล่าวว่าช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ได้ไปวิ่งออกกำลังกายริมถนนราชพฤกษ์นะคะ ฝั่งขามุ่งหน้าถนนเพชรเกษม เมื่อวิ่งผ่านร้านเค้กฟู สาขาราชพฤกษ์ได้ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ พบเงินสดมัดรวมกันอยู่ ห้าหมื่น บาท ถูกคาดด้วยสติกเกอร์ของธนาคารออมสินนะคะ ตนจึงเก็บเงินดังกล่าวและนำเงินไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน สน.บางขุนนนท์นะคะ และได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน เพราะคิดว่าเจ้าของเงินคงจะเดือดร้อนมากค่ะ และยิ่งช่วงภาวะวิกฤตเช่นนี้นะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเกือบ สิบ วันค่ะ จึงสอบถามไปยังพนักงานสอบสวนของสน.บางขุนนนท์ ก็ทราบว่ายังไม่มีใครมาติดต่อรับเงินเลยค่ะ กระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ ตนจึงได้โทรศัพท์ไปแจ้งที่รายการจสร้อย เพื่อให้ช่วยติดตามอีกทางค่ะ โดยทางรายการได้ตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังพบว่า มีคนแจ้งเงินหายเอาไว้หรือไม่ ปรากฏว่านายวิชยะได้โทรแจ้งรายการจสร้อย เกี่ยวกับเงินหายเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบสอง เมษายน จึงได้ประสานให้นายวิชยะมารับเงินคืนในท้องที่ที่พบเงินก็คือสน.บางเสาธงค่ะ ทางด้านนายวิชยะกล่าวว่าตนเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ให้เช่าย่านรังสิตนะคะ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด เมษายน ตนไปถอนเงินจากธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า จำนวนเงิน หนึ่งจุดสาม แสนบาท เพื่อเอาไปไว้วางมัดจำเรื่องของงานแต่งงานค่ะ โดยเก็บเงินไว้ในกระเป๋าคาดหน้าอก และขับรถไปซื้อขนมปังที่ร้านเค้กฟู สาขาราชพฤกษ์ค่ะ จอดรถห่างจากร้านประมาณ ห้าสิบ เมตร จากนั้นเดินไปซื้อขนมปัง ควักเงินออกจากกระเป๋าคาดหน้าอกออกมา และจ่าย เดินไปขึ้นรถ ขับรถกลับบ้านโดยไม่ได้สนใจกระเป๋าเงินเลยค่ะ จนกระทั่งวันรุ่งขึ้นนะคะ ตนเปิดกระเป๋าเพื่อนับเงินปรากฏว่าเงินสดหายไปจำนวน ห้าหมื่น บาท ตนนึกย้อนหลัง ว่าเงินน่าจะหายที่ไหน หลังจากถอนเงินมาแล้ว ได้ไปที่ห้างท็อปในท้องที่สน.ตลิ่งชัน จึงไปแจ้งความไว้ที่สน.ตลิ่งชัน และไปที่ร้านเค้กฟูสาขาราชพฤกษ์ ในท้องที่สน.บางเสาธงค่ะ จึงเดินทางไปแจ้งความไว้อีกที่ ที่สน.บางเสาธง และขอดูกล้องวงจรปิดที่ร้านเค้กฟู โดยพบว่าตนเปิดกระเป๋าคาดหน้าอกแล้วก็ลืมปิดค่ะ จึงคาดว่าเงินจะตกหล่นระหว่างเดินทางกลับไปที่รถอย่างแน่นอน และได้โทรไปแจ้งที่รายการจสร้อย เพื่อให้ช่วยติดตามเงินอีกช่องทางหนึ่ง จนกระทั่งได้รับข่าวดีจากรายการจสร้อย แจ้งมาว่ามีพลเมืองดีเก็บไว้ได้ และได้ส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนที่สน.บางขุนนนท์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกดีใจมากและไม่คิดว่าจะเจอคนนิสัยดีในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่นายวิชยะนะคะ รับเงินคืนไปเรียบร้อยแล้ว ได้นำเงินใส่ซองจำนวน ห้าพัน บาท มอบให้กับนางสาวธิตานัน ซึ่งนางสาวธิตานันไม่ปฏิเสธที่จะรับนะคะ แต่ว่าได้นำเงินทั้งหมดฝากเข้าบัญชีของมูลนิธิรามาธิบดีเพื่อสมทบทุน ซื้อเครื่องมือรักษาโควิด สิบเก้า ทันทีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ